สวัสดีครับ เล่าสู่กันฟังวันนี้จะมาแกะกล่อง Apple TV นะครับ ตัวนี้ก็สั่งมาจาก App Store นะครับ ของเพิ่งมาส่ง ก็ส่งโดยบริษัท DHL ครับ สั่งของไปเมื่อวันที่ 1 วันนี้วันที่ 3 ของถึงแล้วครับแพ็คมาดีมากครับ แข็งแรงไม่ต้องบุอะไรมาก แต่ว่าข้างในเขาห่อมาแน่นมาก ของไม่มีกระดิกเลยนะครับ ถือว่ามาตรฐานใช้ได้นะครับ ส่งก็โอเค ทีนี้ทำไมถึงต้องสั่งกล่องตัวนี้มา เพราะว่าทีวีที่ซื้อมานะครับ มันไม่รองรับ Dolby Atmos นั่นแหละคือประเด็นเลยนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องหากล่องก็ศึกษาอยู่หลายกล่องว่าจะเอายี่ห้อไหนดี ก็บางคนก็บอกเอา Chromecast บางคนก็บอกเอา True ID AIS แต่ว่าฟังๆแล้วมันดูไม่ค่อยน่าไว้ใจนะครับ มันดูเป็นกล่องที่แบบไม่ค่อยน่าไว้ใจด้วยความที่ว่ามันเป็น Android นะครับ แล้วก็เห็นรีวิวส่วนใหญ่ก็มันอยู่ในระดับที่พอใช้ได้นะครับ ทีนี้ก็เลยมองอีก 2 ตัวที่เลือกไว้ก็คือแอป Apple TV ตัวนี้แล้วก็ NVIDIA Shield Pro นะครับ แต่ว่า NVIDIA Shield Pro นั้นบ้านเราไม่มีนะครับ ต้องซื้อของหิ้ว ก็เลยตัดไป ทีนี้ไอ้ตัว Apple เนี่ย จริงๆเขาขายที่ฮ่องกงที่มาเลนี่นานแล้วนะ ของหิ้วก็เอาเข้ามาขายเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณ 7,000 กว่านิดๆ ก็เลยรอนานมากกว่าที่ศูนย์ไทยจะเอาเข้ามาขายนะครับ พอจะสั่งที่ App Store ก็ไม่มีสักที จนเมื่อวานลองเข้าไปดูก็ให้สั่งของได้แล้วก็เลยกดสั่งไปเลยนะครับ อันนี้ก็ใช้วิธีการผ่อนผ่านบัตรเครดิตที่ร่วมรายการนะครับ ก็จะมี 0% 10 เดือนนะครับ ก็จะดูว่ามีบัตรอะไรร่วมโปรบ้าง ทีนี้กล่องเวลาเราเอาออกมาเนี่ยมันก็จะมีพลาสติกหุ้มนะครับ แต่ว่าแกะพลาสติกออกไปก่อนแล้วเพราะว่าถ้ามาแกะตอนไลฟ์เนี่ยมันแกะตอนที่ถ่ายเนี่ยเสียงมันจะดังนะว่าเปิดกล่องขึ้นมามันจะเจออะไรบ้าง จริงๆก็มีคนไทยรีวิวไปเยอะแล้วแหละ แต่ว่าอันนี้เป็นของชิ้นแรกที่ซื้อผ่าน App Store นะครับ ตัวนี้เป็น Gen 6 มั้งครับ เป็น 4K แล้วก็ Dolby Atmos นะครับ กล่องน่ารักมาก ถูกใจมากครับ ชอบความเล็ก มันไม่กินที่ดีนะครับ มีสติกเกอร์อะไรแปะมาครับ ด้านหลังก็มีช่องระบายอากาศนะครับ ระบายอากาศ แล้วก็อ๋อสติกเกอร์นี่แปะออกได้ ลอกออกได้นะครับ ไม่รู้ เดี๋ยวดูคู่มือก่อน ข้างหน้าก็ไม่มีอะไรครับ มีคำว่า Apple TV แค่นี้ สวยดีครับ ชอบ กล่องที่มันคล้ายๆกันก็เป็นของ True มั้ง แต่ True ก็จะมีไฟตรงนี้สีฟ้าเดินขอบมา แต่ว่าก็รีโมทครับ เจ๋งมากเลย เขาห่อมาดีจัง สมกับเป็น Apple นะครับ อยู่ในซองกระดาษนะครับ เห็นว่าตัวนี้ Gen ก่อน Gen 5 จะไม่มีปุ่มปิดนะครับ จะไม่มีปุ่ม power เปิดปิดตรงนี้ อันนี้ให้ปุ่มเปิดปิดมาแล้วอันนี้เป็น touchpad นะครับ touchpad แล้วก็กดซ้ายขวาได้ ไม่รู้มีไมค์ให้พูดหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเค อุปกรณ์ก็มีที่ใช้จริงๆก็มี 2 ชิ้นนะครับ มีรีโมทกับในตัวกล่องเลยอ่ะ ดูข้างในต่อ อันนี้เป็นอะไร น่าจะเป็นคู่มือแล้วก็มีสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ให้ 2 แผ่นอ๋อ สายชาร์จ เป็นสาย Lightning นะครับ Lightning ไม่ใช่ เอาไว้ชาร์จ เอาไว้ชาร์จ เอาไว้อัปเดตเฟิร์มแวร์มั้ง โอเค อ๋อ อันนี้แถมสายแล้วมาให้ อ๋อ ตัวนี้ปลั๊กสาย power นะครับ AC power หมดยัง หมดแล้วเหรอ นี่แค่นี้ <laughs> อ๋อ มีเชื่อมต่อ AirPods ได้ แชร์จาก AirPlay iPad ได้ โอเค เป็น 4K HDR นะครับ แล้วก็ Dolby Atmos นะครับ ระบบเสียงก็ท็อปสุดในตอนนี้นะครับ อะไรก็น่าจะหมดแล้วมั้ง แล้วเสียบปลั๊กตรงไหนเขาเนี่ย อ๋อ มีสติกเกอร์แปะ น่าจะเป็นรูนี้เปล่า โอเคครับ ก็ขอจบการรีวิว unbox เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่กดติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ